สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ต้นสวัสดี
ครับนี่แบบ
ะ
ค่ะน้องอ้อ
สบายๆเนาะคือว่าไม่เป็นแบบทางการตอนนี้คือเที่ยวกับพี่ฟรีโฟโต้นะครับวันนี้
เออ
ในคอนเซ็ปต์ของผมมันก็จะมี guest มามีแขกรับเชิญมาแต่ละ EP
ค่ะ
นี้เป็น EP แรกแล้วก็ได้คุณเปิ้ลแล้วก็น้องออเข้ามาแจมด้วยเนาะซึ่ง
ค่ะ
ทำคนที่เป็นไกด์หมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
คือจะได้รู้ว่าเวลาเที่ยว ด้วยตนเองกับเที่ยวมีไกด์เนี่ยมันต่างกันยังไงขออนุญาตถอดแมสนะครับ
แตกต่าง
เที่ยวด้วยตนเองกับเที่ยวกับไกด์เนี่ยมันต่างกันยังไงหนึ่งคือเที่ยวตัวเองเนี่ยเที่ยวได้ลองหาข้อมูลเองอะไรทุกอย่างเบ็ดเสร็จ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ที่ไกด์เนี่ยมันจะมีเล็กๆน้อยๆบางจุดบางอย่างที่
ละเอียดอ่อน
ละเอียดอ่อนเราอาจจะเสียโอกาสไปหรือว่าสิ่งที่เราควรจะรู้หรือว่าสิ่งที่เราควรทำหรือไม่ควรทำหรือบางครั้งเรามาสถานที่แห่งนั้นแล้วมีส่วนที่เราควรจะทำเราก็ไม่ได้ทำเดี๋ยวเราก็จะเดินชมบรรยากาศแต่ว่าเราจะนั่งคุยกันไปก่อน
ลึกซึ้ง ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวภาพอินเสิร์ตตามมา
ค่ะ
เนาะเพราะว่าหนึ่งคือ เนื่องจากสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่เป็นอารามสถานซึ่งบางทีถ้าเกิดเราไปใช้เสียงอะไรในข้างในเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสมเพราะบางพื้นที่เป็นส่วนของพิธีกรรม
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับเนาะ ฝากไปถึง
ได้เลย
คนที่เที่ยววัดวาอารามพยายามดูกฎระเบียบหรือว่าธรรมเนียมของการเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวนะครับวันนี้อยู่วัดเชียงมั่นเดี๋ยวจะให้คุณเปิ้ลและน้องอ้อนี่เป็นไกด์นำว่า
ค่ะ <laughs> วันนี้ค่ะ
วัดเนี้ยพิเศษยังไงแล้วทำไมต้องมาเนาะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยคือวัดเชียงมั่นนี่มาจากคำว่าอะไรเอ่ย
ก่อนอื่นเลยนะคะ
<laughs> พี่แอปเปิลนำเสนอเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกว่าวัดเนี้ยจริงๆแล้วถือว่าเป็นวัดที่สำคัญอันดับหนึ่งเลยนะของเมืองเชียงใหม่เพราะว่าเป็นวัดที่ พระยามังรายท่านเสด็จมาประทับอยู่เพื่อที่จะวางแผนวางโครงสร้างวางผังเมืองเชียงใหม่ ท่านก็ได้เสด็จมาเริ่มที่นี่เป็นแห่งแรกนะคะซึ่งท่านก็ประทับอยู่แล้วก็มีหอนอนอยู่เดิมเนี่ยจริงๆอ่ะชื่อว่าตำหนักเชียงมั่นก็คือตำหนักที่ท่านประทับอยู่นั่นเองค่ะที่มานะคะหลังจากที่ก่อร่างสร้างเมืองเรียบร้อยแล้วนะคะทางพระยามังรายท่านก็ได้ถวายให้เป็นศาสนสถานประจำเมืองเชียงใหม่วัดหนึ่งเลยนะคะสถานที่ตรงนี้ก็เลยถูกเปลี่ยนชื่อจากตำหนักเชียงมั่นมาเป็นวัดเชียงมั่นนั่นเองค่ะ
น้องอ้อมีอะไรเสริมไหม
ไฮไลท์ใช่
ไฮไลท์
ไฮไล
ไหม
วัดเชียงมั่นที่มาถึงปุ๊บเนี่ยนึกภาพออกเลยเห็นว่าเชียงใหม่ก็คือ
ท์ ก็คือเจดีย์ช้างล้อมค่ะ
ด้านหลังของเรานี้เนาะ
ด้านหลังนะคะ
ใช่เป็นเจดีย์รูปทรงสถาปัตยกรรมล้านนาฐานช้างล้อมแล้วก็ต้องนับให้ได้ด้วยนะคะว่าช้างมีกี่ตัว
น้องยังไปนี่
นี่คือไฮไลท์
มีกี่ตัวมีกี่ตัวรู้ไหม
กี่ตัว
รู้ไหมว่ามีกี่ตัว
เก็บไว้เป็นคำถามและหาคำตอบนะคะ
มี 15 ตัว
15
15แต่นับยังไงก็ได้14เพราะว่าตัวที่ 15ก็คือตั่วบันไดเขาเอาออก
ใช
อ๋อ
ไปแล้วเขาทำบันไดขึ้น
นับให้ได้ว่า
อ๋อ
ใช่ถ้าดู
มีกี่ตัวคือไฮไลท์
ค่ะ
ตามฐานข้อมูลชุดเดิมเนี่ยบอกว่าจะมีช้างอยู่15แต่ถ้าเรานับมันจะมี14
ค่ะ อ๋อเพราะว่าไปทำเป็นบันไดทางขึ้นทางด้านหน้าเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าวัดเชียงมั่นเนี่ยถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะมากก็เลยได้รับการรีโนเวทเขาเรียกว่าหรือว่าบูรณะเนี่ยค่อนข้างจะหลายครั้งหลายครา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หนึ่งเป็นวัดแรกสองก็คือ เชียงใหม่หรือว่าล้านนาเราเนี่ย อาณาจักรล้านนาหรือว่าตัวเชียงใหม่เองเนี่ยผ่านการปกครอง หล
มา
หลายยุคหลายสมัย
ายยุคหลายสมัยหลายราชวงศ์หลายเจ้าขุนมูลนายเพราะฉะนั้นการทำนุบำรุงศาสนาเนี่ยมันมีมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เมื่อกี้น้องอ้อบอกว่าทองจังโกะนี่เป็นยังไงทองคือทองอะไรฮะ
ลืมไปแล้วคนในข้อสอบ
ทองจังโกะนี่ทองจริงเปล่า
ทองจังโก
ทองจังโกจัง ลืมไปแล้วค่ะ
อืม
เป็นทองผสมระหว่างทองเหลืองหรือว่าบรอนซ์หรือทองแดงอะไรต่างๆเพื่อ
ค่ะ
ในยุคสมัยนั้นน่ะทองคำบริสุทธิ์เนี่ยซึ่งค่อนข้างจะทำได้ยาก
หาใช่หายาก
แล้ว ทองคำบริสุทธิ์เพียวๆเนี่ยการตีขึ้นรูปยากมาก
อ
คือมันจะไม่เซ็ตืตัวมันจะไม่มีความแข็งเพราะฉะนั้นเขาต้องผสมตัวอื่นเข้ามาในการที่จะมาทำเป็นแผ่นแล้วก็มาแรปมาห่อหุ้มตัวองค์พระเจดีย์
ม อาใช่ค่ะ ค่ะ
นี่เขาเรียกที่มาของทอง
จังโก
ถามว่า คนถ้าเป็นคำถามยอดฮิตชาวต่างชาติท่องเที่ยวเราถามว่านี่ทองจริงหรือเปล่าส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช
Is it the real?
่
เพราะว่าเวลา ในเทคในตัวหนังสือในคู่มือเนี่ยก็จะบอกว่าGolden
ค่ะ
Pagoda ใช่ไหม
อา
ใช่
หมาย
ใช่
ใช่ใช่
ถึงทอง
ใช่ค่ะอ๋องั้นแสดงว่า วัดในโซนล้านนาของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ทองจังโก
ใช่
ในการขึ้นรูปพระเจดีย์นะคะความรู้นะเพราะว่า
ใช่ ในการห่อหุ้มองค์พระเจดีย์
ค่ะ ถ้าเราเที่ยวเองเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะคุณผู้ชมคะว่าถ้าเที่ยวเองเราก็จะได้ถ่ายภาพเราก็จะได้เดินเที่ยวแต่เราก็จะไม่ได้รู้ประวัตินะความลึก
ไม่รู้อะไรเลย
ใช
ซึ้งข่องประวัติล้านนาจริงๆเนี่ยมันต้องมาเที่ยวกับไกด์นะคะ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยความพิเศษขององค์พระเจดีย์เนี่ยอยู่ตรงที่ศิลปกรรมซึ่งเป็นการผสมผสาน
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เรารู้กันเรียนกันมาตามตำราตามประวัติศาสตร์หรือว่าอ้างอิงใดก็ได้แต่ว่าเชียงใหม่เนี่ยสร้างด้วยพระมหากษัตริย์สามพระองค์เนาะมีพญาเม็งรายพ่อขุนงำ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เมืองและพ่อขุนรามคำแหง
ค่ะ
ในการที่ องค์พญามังรายเนี่ยเริ่มสร้างเมืองเนี่ยท่านก็ได้เชิญ ทั้งพระสหายทั้งสองท่านเนี่ยขึ้นมา
มามาช่วย
ช่วยวางผังเมืองวาง สร้างเมืองก่อร่างสร้างเมืองเพราะฉะนั้นในรูปแบบการทำสถาปัตยกรรมการจัดวาง การวางผังขององค์สถาปัตยกรรมทั้งหมดเนี่ยก็จะมีแรงบันดาลใจและการผสมผสานของศิลปะสุโขทัยถ้าเราจะเห็นเนี่ยองค์เจดีย์ช้างล้อมเนี่ยในจังหวัดเชียงใหม่จะมีไม่เยอะ
ค่ะ เออ ค่ะ
เราเห็นว่าสถาปัตยกรรม
ตั้งอยู่ตรงฐาน
ค่ะ
ของเจดีย์ช้างล้อมเนี่ยเป็นได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัยหนึ่งก็คือส่วนหนึ่ง สันนิษฐานว่าเป็นสกุลช่างจากสุโขทัยขึ้นมาช่วยด้วยเพราะยุคนั้นมีการแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรมกันแล้ว
อืม ค่ะ
ระหว่างเขาเรียกว่าระหว่าง เราใช้คำว่าอาณาจักรเนาะเป็นอาณาจักรล้านนาอาณาจักรสุโขทัย
ค่ะ
ตัวเชียงใหม่เองเนี่ยเป็น ต้องเข้าใจก่อนความว่าคำว่าล้านนาเนี่ยไม่ได้หมายถึงเชียงใหม่เพราะล้านนานี่กินพื้นที่กว้างมาก ล้านนานี่กินพื้นที่ไปถึง12ปันนา
ใช่
ค่ะ
นี่คือถึง12ปันนาไปถึงพะเยาแพร่น่านนี่ก็คือแผ่นดินล้านนานี่เป็นข้อถกเถียงกันแล้วว่าอะไรคือล้านนาล้านนาคืออะไรนี่ก็ยังเถียงกันอยู่ยังไม่จบไม่สิ้นนะล้านนาไม่ได้หมายความว่าภาษาก็ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ภูมิศาสตร์ก็ไม่ใช่อาหารการกินก็ไม่ใช่ภาษาก็ไม่ใช่แต่ล้านนาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
มี เขาบอกว่าในแวดวงวิชาการบอกว่าใช้ว่าเอาอย่างนี้กรอบของล้านนาเนี่ยเขาอยู่ว่ากรอบคือพื้นที่ที่ใช้กฎหมายมังรายศาสตร์เคยได้ยินไหม
ค่ะ
กฎหมายมังรายศาสตร์ก็คือกฎหมายของ ล้านนาเดิมเนี่ยล้านนาอาณาจักรล้านนาจังหวัดเชียงใหม่มีกฎหมายของตัวเองก็คือกฎหมายมังรายศาสตร์ซึ่งเป็นต้นแบบ
ค่ะ อืม
ซึ่งเก่ากว่ากฎหมายตาสามดวงอีกนะ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเทียบแล้วเนี่ย
ค่ะ
แล้ว modern กว่ามีความเป็นเฟมินิสต์เขาเรียกเฟมินิสต์ความเป็น เสมอภาคสูงกว่ากฎหมายตาสามดวงด้วยซ้ำ
ค่ะ
เรื่องกฎหมายตา มังรายศาสตร์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำ EP หนึ่งเดี๋ยวจะเชิญผู้เชี่ยวชาญเข้ามาคุยด้วยซึ่ง
น่าสนใจเลยค่ะ
อันเนี้ย detail ค่อนข้างเยอะเป็นแม่แบบของการจัดการสมัยใหม่ด้วยซ้ำนะใช้คำว่าด้วยซ้ำเมื่อ700ปีก่อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าการตัดสินคดีความหรือความแฟร์ในเนี้ยทันสมัยกว่าทีนี้เรากลับมา
อืมค่ะ
พระแก้วขาวพระเสตังคมณี
พระแก้วขาวอา ค่ะ
คือ crystal Buddha image เนาะ
โอ้โฮ
ซึ่งมีเรื่องราวที่
แน่นอนแน่นอนจริง
อันเนี้ยนะเรื่องราวค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
มีความซับซ้อนถ้าเทียบความ
เป็นยังไงคะค่ะ
ในส่วนตัวของผมเนี่ยคือความศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ในตัวของพระพุทธรูปทุกองค์แต่ที่มาที่ไปและความเก่าแก่แล้วมีหลักฐานเนี่ยน่าจะเป็นองค์ที่เก่าที่สุดใน
ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่
อา
ในเมื่อมีคำว่านพบุรีศรีนครพิงค์มีคำว่าเชียงใหม่ปุ๊บเนี่ยมีพระพุทธรูปที่อัญเชิญมาก่อนหน้านี้อาจจะมีแต่ที่เป็นอย่างทางการเนื่องจากพระเสตังคมณีเนี่ย
ค่ะ
พญามังรายเนี่ยหลังจากที่ท่านตีเมือง หริภุญชัยเดิมนี่ประดิษฐานอยู่ที่หริภุญชัย
อ๋อ
ๆแล้วก็โยกย้าย
ค่ะ
ตีเมืองชนะพญายีบามาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ก็เคลื่อนย้ายอัญเชิญไปประดิษฐานที่เวียงกุมกามตอนนั้นสร้างเวียงกุมกามก่อนที่จะเป็นเชียงใหม่เนาะมีเวียงกุมกามเดี๋ยวเวียงกุมกามนี้เป็นอีก
อา ค่ะ ค่ะ มีเวียงกุมกาม
EP หนึ่งเลยเดี๋ยวเราจะไปกัน
<chuckles> อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราต้องไปเดิน survey เลยนะเพราะว่าพื้นที่กว้างมากเลยอะ
ใช่ พอหลั งจากที่เวียงกุมกามเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมเรื่องการคมนาคมหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พญามังรายเลยตัดสินใจมาที่นี่แล้วเสี่ยงทาย
ค่ะ
อ๋อเสียงทาย
โดยใช้
ช้าง
ช้างไม่ใช่ใช้ช้าง นิมิตดอยสุเทพเป็นชัยภูมิซึ่งมองว่าตัวเมืองเชียงใหม่สถานที่ตรงเนี้ยเป็น
อา
center ตรงเนี้ย
ค่ะ
ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์แล้วก็เขาเรียกว่า ฮวงจุ้ยอะเนาะ คือภูมิประเทศ
ดี
ค่ะ
ดี ก็เลยตัดสินใจสร้างตรงนี้ก่อน
สร้างที่นี่
ทีนี้การกำเนิดที่คุณเปิ้ลได้กล่าวไปเนี่ยถูกต้องแล้วคือเดิมเนี่ยเป็นหอนอน
ค่ะ ค่ะ
เดิมตรงนี้เลยเป็นเตียงนอนของพญามังรายเลยยังไม่มี
อาคารไม่มีอะไรเลยค่ะ
อาคารใดๆทั้งสิ้นก็เหมือนเป็นกระโจมพักเหมือนเต็นท์พักก็คือจุดนี้เป็นจุดพักจอบแรกสร้างดวงเมืองตีผัง
ค่ะ ค่ะ
ดึงผังดึงระยะเนี่ยเนาะก่อนที่จะย้ายไปอยู่ที่ตรงหลังอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ที่กำลัง ฮือฮากันตรงนี้
บูรณะ
ค่ะ
ที่เดิมที่เป็นคุ้มเวียงแก้วที่มันหายไปอย่างนั้นที่เดิมยังเป็นข้อสันนิษฐาน
ค่ะ ค่ะ
แต่นี่คือแน่นอนของจริงแน่นอนคือว่าเป็นหอนอนเดิม
ค่ะ ค่ะ
ที่คุณเปิ้ลบอก ที่ว่า
ตอนต้นรายการเมื่อกี้นะคะค่ะ
โดยธรรมเนียมแล้วเนี่ยจะไม่มีการให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับทับที่นอนของกษัตริย์
ใช่ค่ะ
เป็นธรรมเนียมก็คือต้องจะสร้างองค์เจดีย์ทับไป
ค่ะ
หลังจากนั้นเมื่อมีการเคลื่อนย้ายปุ๊บเนี่ยวัดก็ถึงจะเกิดเป็น วังก็จะกลายเป็นวัด
ค่ะ
ไม่ใช่พูดผิดวังก็จะกลายเป็นวัดซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเราดูหนัง
ค่ะ
เขาเรียกหนังจากวงอะ
ค่ะ
สถานที่เป็นตัวองค์วังองค์เนี่ยจะเป็นอุโบสถเป็นวัดเลยนั่นคือจริงนะไม่ใช่ว่าไม่มีสถานที่แล้วไปเมคนะส่วนใหญ่การจะเกิดวัดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพระมหากษัตริย์สร้างในสมัยก่อน
ค่ะ ถวายค่ะ
ถวายจากวังเดิมแล้วให้เป็นวัดมีการเคลื่อนย้ายมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่พักหรือว่าแปรพระราชฐานเขาใช้คำนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเกิดขึ้นเป็น ตัววัดขึ้นมา
ใช่ค่ะโอ้ถูกต้องเลย
นี่คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะ
สุดยอด
ข้อมูลแน่นเนาะ <laughs> บอกว่าถ้าเที่ยวกับไกด์เนี่ยรู้หมดรู้ทุกอย่างเพราะถ้าคุณเที่ยวเองคุณเที่ยวได้แต่คุณรู้แค่นี้นะแต่เที่ยวกับเราเนี่ย่เบ็ดเสร็จ
แน่นมากไกด์เรา <chuckles> ค่ะ ใช
รู้ทุก
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
อย่าง
เรารู้ทุกเรื่องทุกอย่างข้อสงสัยใดๆเนี่ยเพราะแต่ละอย่าง ในหลักของการสร้างของพุทธศาสนาน่ะทุกอย่างมีที่มาที่ไปไม่มีอะไรที่ทำมาโดยลอยๆ
ค่ะ
มันจะมาอ้างเหมือนสมัยนี้ว่าอันนี้มันคือศิลปะไม่ใช่การจะสร้างแต่ละชิ้นแม้กระทั่งเกล็ดหนึ่งเกล็ดพญานาคมีกี่เกล็ดมีอะไรเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่ระยะเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
มันมีที่มาของการสร้างเหตุผลของการสร้างมันสัดส่วนจะลงตัวหมด
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกอย่าง detail เงี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปเดินคุยกัน
ค่ะได้
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา move เนาะโอเคครับ
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวตามกันไปดูข้างในนะคะว่าจะเจอกับความสวยสดงดงามของศิลปวัฒนธรรมเชียงใหม่อย่างไรบ้างนะคะ
โอเคครับผม
ขออีกช้อยหนึ่งได้ไหมคะคือหอไตค่ะฝั่งนี้แต่ว่าจะไม่ค่อยมีใครสนใจ
ได้ครับ หอไต
แสงมัน
หอไตเนี่ย
ค่ะ
หอไตเชียงมั่นก็เขาก็มีนี่นะเขาก็มี
ประวัติความ
เรื่องเล่าวัดเมื่อก่อนเขาเลี้ยงจระเข้นะรู้ป่ะข้างล่างเนี่ย
ใช่
สาเหตุที่หอไตเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่กลางน้ำหนึ่งคือข้างในเนี่ยจะเก็บพระคัมภีร์
ค่ะ
เดิมในอดีตเนี่ยพระคัมภีร์เนี่ยสร้างจากใบข่อยใบลาน
ใบลานค่ะ
มาจากวัสดุที่เป็นจากธรรมชาติเป็นใบไม้ใบอะไรเนี้ยคุณไม่
ค่ะ
เขาก็จะใส่ไว้ข้างในหอไตบรรจุข้างใน
ค่ะ
ถ้าเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นศาลาเป็นหอไตดูง่ายๆไม่มีประตูหน้าต่าง จะมี
ใช่
อ๋อ
ทางเข้าทางเดียว จะมีแค่หน้าต่างเท่านั้นแล้วจะเปิดเฉพาะเวลาใช้งานเท่านั้นเพราะนั้นจะปิด
ค่ะ
แล้วข้างล่างเนี่ยที่เป็นน้ำเพราะว่ากันมดมอดแมลงปลวกหนูสัตว์
อ๋อ
เพื่อที่จะเข้า
ต่างๆที่จะเข้าไป
ใช่เข้า
กัดกิน
คือมีภูมิปัญญา
เป็นภูมิปัญญาที่ใช้กันมา
ที่แบบ นานเลยนะคะโอ
เป็นพันปีละเป็น้พันบางวัดเนี่ยบางวัดดังๆก็ที่มีเลี้ยงจระเข้เลี้ยงอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อก่อนเขาก็จะมีเนาะเรื่องป้องกันหนึ่งขโมยขโจร
ค่ะ อาค่ะ
สมัย
ค่ะ โอ้อันนี้ก็น่าสนใจจุดหนึ่งเลยนะคะ
เราจะเห็นที่สะพานเนี้ยใต้สะพานนี่เป็นแบบสมัยใหม่ modern แล้วก็คือเขาก็จะสไลด์มาแล้วก็เชื่อมต่อเพื่อไป
อา สไลด์ใช่ไหมคะอ๋อ
เอา
ค่ะอืม
ส่วนโครงสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆจะเหมือนคล้ายอาคารทั่วไป
ค่ะ
แต่มีความต่างนิดนึงก็คือตัวบันไดจะไม่เชื่อมต่อกับตัวอาคารแล้วก็ตัวอาคารจะไม่ติดพื้นจะต้องยกสูงจากพื้น แล้วก็ตัวเสาจะต้องยกสูงแล้วก็มีอะไรที่มันป้องกันแมลงเข้าไปกัดกิน
อา
แต่ปัจจุบันก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัตถุวัฒนธรรมไปละเพราะว่าพระไตรปิฎกก็ดิจิตอลเรียบร้อย
ค่ะ
เริ่มหายไปเลือนหายไป
<chuckles> ค่ะมีการบันทึกเรียบร้อย <chuckles>
PDF ตัวนี้พระไตรปิฎกเป็น PDF หมดแล้วเนาะ
ค่ะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปที่จุดสำคัญจุดอื่นคือหลักศิลากันนะคะ
ใช่ใช่ โอเคครับ